โอ้โห การแข่งขันคู่แรกของวอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมโอลิมปิกเกมนะคะ เริ่มต้นด้วยอิตาลีเจอกับโดมินิกันหูทุกคนถือว่าสุดยอดนะ ตั้งแต่เซตแรกพูดเลยว่าเป็นฝ่ายอิตาลีนะที่นำโดมินิกันอยู่นะคะ แต่ว่าโดมินิกันอาจจะมีสเต็ปที่เฮ้ยต้องพยายามตีตื้นตีตื้นให้ได้ และโดมินิกันก็ตีตื้นได้นะ แต่พอตีตื้นได้มันตีตื้นได้แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้นพอสักพักโดมินิกันหลุดปุ๊บอิตาลีไหลปั๊บเลยนะคะถามว่าเกมบล็อกของทั้งคู่เนี้ยในเซตแรกเนี่ยดีไหมดีเลยนะทุกคนคือแทบจะแบบห่างกันหนึ่งคะแนนอยู่ที่เกมบุกล้วนๆเลยอะสำหรับทีมที่เก่งๆแบบนี้เพราะว่าทีมที่มาโอลิมปิกได้คือทีมที่เก่งเลยนะเซตแรกนะคะโดมินิกันแพ้อิตาลีไปด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ค่ะทุกคนพอมาเซตที่สองต้องบอกว่าโดมินิกันยื้อตัวเองได้มากกว่าในเซตแรกนะคือโดมินิกันเป็นฝ่ายตามก็จริงนะคะคือตามอิตาลีแหละตามมาตั้งแต่เซตแรกแล้วแหละคือเราก็รู้ว่าเอออิตาลีเขามาดีมาเดือดจริงๆในเซตที่สองนี้โดมินิกันถือว่าพยายามตามติดตัวเลขของอิตาลีเพื่อให้แบบแต้มไม่ไหลห่างอะพยายามและทำได้นะตามติดมาเรื่อยๆค่ะแต่ก็มีช่วงจังหวะที่โดมินิกันก็หลุดเหมือนกันแต่สักพักทุกคนหลุดปุ๊บพอมาถึงท้ายเซตโดมินิกันพยายามจนแต้มในช่วงท้ายเซตเนี่ยมันห่างกันนิดเดียวทั้งที่จริงอะโดมินิกันอะตามอิตาลีอยู่ตั้งเยอะอะโอ้โหช่วงท้ายเซตนี่อิตาลี ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะโดมินิกัน สิบแปด แต่ถ้ามองในรูปแบบเกมแบบโดยรวมแล้วแอดก็ยังมองว่าอิตาลีอ่ะเขาแบบเขาเจ๋งจริงคือทุกตำแหน่งเขาเป๊ะจริงต่างจากโดมินิกันอาจจะมีหลุดบอลแรกบ้างบางทีตีหลุดเองบ้างซึ่งมากกว่าอิตาลีในข้อผิดพลาดทางด้านแบบนี้นะคะบางอย่างไม่ควรจะผิดพลาดโดมินิกันก็ผิดพลาดแล้วก็ให้แต้มอิตาลีไปอ่ะทั้งที่จริงแบบมันนิดเดียวจริงๆแต่คู่เนี้ยแรลลี่เยอะนะคือหมายถึงว่าเล่นสกอร์เดียวไม่จบอะไปเรื่อยไปเรื่อยจนแบบโอ้โหมือเซตยกให้แบบสามลูกกว่าจะได้แต้มหนึ่งแต้มสนุกมากความเป็นอิตาลีก็เหนียวนะคะเหนียวเลยคือเหนียวแบบ มันมันเหนียวไปหมดเลยทุกคนที่อยู่ในทีมนะมันแทบจะไม่มีการหลุดเลยนะคะหลุดน้อยมากๆแต่ดูแล้วความ joy ๆนะความแบบความยิ้มเยอะความหัวเราะเยอะจะยกให้สาวโดมินิกันนะวันนี้ถือว่าสร้างสีสันให้เกมแมตช์นี้เยอะพอสมควรนะคะโอ้โหพอมาท้ายเซตต้องบอกว่าโดมินิกันก็คือทำตัวเองขึ้นมาแบบยี่สิบสอง ยี่สิบสามมาทุกคนพยายามทำให้ตัวเอง ช่องว่างน้อยที่สุดสุดท้ายก็ทำได้นะยี่สิบสอง ยี่สิบสามห่างจากอิตาลีหนึ่งแต้มเท่านั้นอิตาลีที่จริงควรจะปิดได้แล้วนะสำหรับความเป็นอิตาลีในเซตที่สองที่มาท้ายเซตอยู่นานมากแล้วเนี่ยเห็นไหมคะช่วงจังหวะช่วงเวลาสถานการณ์ตรงหน้าบางทีนักกีฬาก็ก็ไม่ไหลอะคือคะแนนไม่ไหลต่อไปแล้วอะนะคะรอดูจะปิดได้ไหมเนี่ยเซตที่สองนี้โอ้โหสุดท้ายโดมินิกันก็ทำคะแนนเท่ากับอิตาลีได้ทุกคนยี่สิบสามเท่าโอ้โหไม่ละความพยายามจริงๆนะคะสำหรับโดมินิกันคือคือสาวโดมินิกันต้องบอกว่าตัวก็ไม่ได้สูงเท่าอิตาลีนะคือจะเป็นคนที่แบบร่างบึกๆหน่อยแต่ว่าแรงก็อาจจะเยอะนะคะเรียกได้ว่าพยายามเลยแหละแข่งกับอิตาลีแบบนี้โอ้โห ช่วงท้ายเซตที่สองอย่างมันยี่สิบสามเท่ายี่สิบสี่เท่าค่ะทุกคนโอ้โหดูแล้วขนลุกเลยอ่ะคือคือมันมันลุ้นจริงๆเลยนะคะใครไม่ได้ดูไปดูย้อนด้วยนะสุดท้ายค่ะอิตาลีปิดไม่ลงโดมินิกันเอาชนะอิตาลีในเซตที่สองได้นะคะด้วยสกอร์ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ เป็นไปได้ยังไง ทั้งที่อิตาลีคือคือนำมาตลอดพูดอย่างนี้เลยนำมาตลอดในเซตที่สองอ่ะคือเราก็เห็นอยู่ว่าอิตาลีคือแบบเหนียวแค่ไหนคือเป๊ะแค่ไหนลูกเสิร์ฟของอิตาลีก็ตัดเกมรุกโดมินิกันได้จริงๆสุดท้ายเห็นไหมคะทุกคนหลุดไงคือด้วยความที่มันกดดันและยิ่งคะแนนของโดมินิกันอ่ะทำแบบพยายามตีตื้นอิตาลีขึ้นมาเรื่อยๆนักกีฬาโดยเฉพาะฝั่งอิตาลีกดดันตัวเองเองเลย
โอ้โห
ขนลุกเลยไม่จบสามเซตค่ะคู่แรกของวอลเลย์บอลหญิงโอ้โหทุกคนมาถึงเซตที่สามนะคะคือเซตอะเท่ากันแล้วหนึ่งต่อหนึ่งเซตก็ยังไงก็สี่เซตเซตที่สามต้องบอกว่าต้นเซตนี้โดมินิกันเปิดมาได้ดีมากๆคือคือเหมือนโดมินิกันฮึดน่ะคือฮึดเพื่ออยากจะชนะกลับเป็นอิตาลีนะคะที่รู้สึกว่าแผ่วๆลงนิดนึงคือถ้าอิโกนูไม่มาทั้งทีมของอิตาลีก็จะดูงงๆไปหมดอะต่างจากฝั่งโดมินิกันที่ทำแต้มได้ทุกคนแล้วก็ดูแบบดูอยากจะทำแต้มทุกคนเลยจริงๆคะแนนในการทำแต้มของโดมินิกันค่อนข้างดีนะคะในทุกๆคนนะเรียกได้ว่าเป็นทีมเวิร์กแบบนี้คะแนนโดมินิกันนำห่างอิตาลีนะคะสิบสามต่อสิบเอ็ดถือว่าเฮ้ยเป็นครั้งแรกนะที่แบบว่านำในช่วงต้นเซตแบบนี้นะคะสำหรับโดมินิกันกับอิตาลีแต่ก็ประมาทอิตาลีไม่ได้เลยเพราะว่าคะแนนมันช่องว่างมันน้อยอ่ะมันน้อยจริงๆคือโดมินิกันต้องไหลไปมากกว่านี้นะคะพูดไม่ทันขาดคำนะคะอิตาลีก็ทำคะแนนเท่าโดมินิกันมาได้เฉยเลยแล้วสุดท้ายก็นำเฉยเลยเห็นไหมนี่แหละอิตาลีนึกจะมาก็มานึกจะไม่มาก็ไม่มาเลยโอ้โหแต่สุดท้ายคะแนนก็สูสีค่ะโดมินิกันก็พยายามสุดท้ายก็เท่ากันในช่วงกลางเซตสิบห้าเท่าสุดท้ายค่ะในเซตที่สามนะคะในช่วงท้ายเซตนิดเดียวเท่านั้นอิตาลีก็ควบคุมตัวเองได้ดีนิ่งแล้วก็มีสมาธิมากๆทำให้ชนะโดมินิกันในเซตที่สามไปได้ด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดนะคะโอ้โหคือเอาตรงถ้าอิตาลีหลุดอะโดมินิกันก็พร้อมเสียบได้ตลอดเวลาเลยนะคือเหมือนทุกอย่างตอนนี้อิตาลีเขาก็ได้เปรียบอยู่แล้วดังนั้นอิตาลีต้องห้ามหลุดเลยอะเพราะโดมินิกันก็พร้อมที่จะแบบมามืดขึ้นมาได้อะอ่ะไปดูเซตสี่จะปิดได้หรือไม่เซตสี่ดูเหมือนอิตาลีจะมาคมกว่านะคะคือต้องบอกว่าอิตาลีเขาก็ต้องคมแบบนี้อยู่แล้วอะแต่พอเซตที่สี่ปุ๊บโดมินิกันก็ดูแผ่วๆลงไปเลยนะคะแล้วก็เป็นอิตาลีเนี่ยที่คะแนนไปถึงกลางเซตก่อนนะทุกคนคือแบบสิบสี่ต่อเก้าอิตาลีบอกว่าก็อยากปิดแล้วแหละคือนี่มันคือฉันเนี่ยแหละคือเซตของฉันโอ้โหมาเซตสี่เห็นเลยนะคะว่าโดมินิกันก็หมดแรงของจริงคือที่จริงก็โดมินิกันอาจจะประมาณแบบนี้ด้วยรูปร่างอาจจะแบบไม่ได้สูงใหญ่นะแล้วก็เป็นรูปร่างที่แบบท้วมๆบึกบึนบึกบึนหน่อยพอมันเล่นมาถึงเซตสี่เซตห้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยโดมินิกันก็มักจะแผ่วๆลงนะคะแบบไม่ค่อยกระโดดแล้วอะต่างจากอิตาลีที่ที่แบบสูงโป่งอะต้องพูดอย่างนี้ว่าสูงโป่งเคลื่อนตัวเร็วความเป็นอิตาลีคือมันเป๊ะมันแข็งแรงเนี่ยแหละทุกคนทำให้อิตาลีอะไปถึงท้ายเซตแล้วนะยี่สิบต่อสิบสามอะ สุดท้ายค่ะ อิตาลีเอาชนะโดมินิกันในเซตที่ สี่ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด นะคะ ต้องบอกว่าก็มาตรฐานของอิตาลีคือฟอร์มก็คาดไว้แบบนี้อยู่แล้วว่าอิตาลีอาจจะแบบเปอร์เซ็นต์สูงที่ชนะโดมินิกันแต่ก็ถือว่าโดมินิกันก็พลิกกลับมาชนะได้ในเซตหนึ่งอะนะคะ ไม่ไม่ได้แบบโบโบเบ้เบ้นะ คนที่มาแข่งขันในรายการโอลิมปิกนี้แพ้นัดแรก ไม่ได้จะแพ้อีกหลายนัดนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเอาเข้าไปเยอะพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเนี้ยกลุ่ม C เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เบียดกันเพื่อเข้าไปสู่รอบต่อไปอ่ะค่อนข้างเบียดกันอ่ะเออก็ไม่รู้ว่าแบบใครจะได้ โอ้โหนัดแรกก็เดือดขนาดนี้แอดว่าสุดยอดนะคะสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกวอลเลย์บอลหญิงนัดแรกนะคะ อิตาลีเจอกับโดมินิกันเอาชนะโดมินิกันไปได้นะคะสามต่อหนึ่งเซตนะคะ ใครได้ดูบ้างฟอร์มเป็นอย่างไรบ้างอิโกนูเดอะแบกไหมที่จริงเอาตรงมันก็ต้องมีเดอะแบกของแต่ละทีม สอง ทีมอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอิโกนูหรือไกล่าทางฝั่งโดมินิกันอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งนะคะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพสาวในการแข่งขันโอลิมปิกเกมนะคะ พรุ่งนี้การแข่งขันจะมีอย่างต่อเนื่องติดตามช่องแอดไว้นะคะ ที่แน่ๆนะคะ ช่องทางการถ่ายทอดสดนะคะทุกคนดูได้ทุกคู่ของวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยคือจะดูผ่านช่อง True ไอ ดี นะ ส่วนช่องทางโทรทัศน์เนี่ยอาจจะมีพลิกๆสลับกันไปบ้างนะคะ บางช่องก็ถ่ายแค่เซตเดียวแล้วก็สลับไปถ่ายช่องอื่นบ้าง ยังไงก็แนะนำเลยนะ แนะนำให้โหลด True ไอ ดี ค่ะทุกคนเพื่อดูได้ทุกคู่ของวอลเลย์บอลหญิงนะคะ